มันจอดอยู่บ่ล่ะ
ไปหรือยัง สวัสดีค่ะผู้บ่าว
จอดไหมจอดไหมจอดหนึ่งคัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเทจกกอกนะคะ
สองคัน มาจอดแค่
บิ๊กไบค์มานะคะ
บิ๊กไบค์เหรอคะจิ๊บเที่ยว
บิ๊กไบค์นี่เป็นขวัญใจสาววินเทจกกอกเลยนะคะ
ไป
โอ้ยเนาะ
ผู้บ่าวบิ๊กไบค์นะคะ
จ
ชอบมาก เอาไปแล้ว
อดคันเดียวเองโอ้ยไปแล้วนะคะ
โอ้ย โอ้ยเสียดายเด้
กลัวโดนถ่าย
กูโดนถ่าย เอา
ไม่ไปจอดอยู่ เอาละค่ะเอาละค่ะ
ผู้หญิงแก คนนี้แกไม่นี่ไง
ตายแล้ว
คนนี้แกไม่นี่ไง
เอามาแล้วมาแล้วลงรถแล้วโอ้ย
ดีจังเลยนะ
เสียดายเด้อยู่สาววินเทจเดินไม่ได้นะ
ไปดิ ไปเราเดินได้เราจะไป
หนูเดินไม่ได้โอ้เห็นแล้วพี่เห็นเอาไกลๆเอาไกลๆ
ฝากกล้องมากล้องมาที่ไปให้
ไม่นี่ค่ะหนูเห็นแล้วพี่หนูซูมเอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
ซูมเอา รองเท้าเขาอยู่ใส่พี่ต่อ
โอ้ยผู้บ่าวบิ๊กไบค์มานะคะ ขวัญใจมาเลย
ก็คือมีรองเท้าใส่
อยู่ใต้เตียง
ซูมเอาเด้อ
เห็นแล้วค่ะซูมได้แล้วค่ะพี่
จอดคันเดียวเองนะคะโอ้จอดสองคัน
กำลังมาพี่กำลังมาอีกคันหนึ่งนู่นนู่นหลายคันอยู่ มาแล้ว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  ผู้บ่าวบิ๊กไบค์มาแล้วอ้ายไม่จอดเลย ว้าย หมดหรือยังเอ้ยยังเหลืออีกอยู่ อ้าย ว้ายโบกมือ <laughs> โอ้โห นู่นนู่นมาแล้วนะคะ ขวัญใจสาววินเทจเลยนะผู้บ่าวบิ๊กไบค์นี่ชอบมากเลยนะชอบตั้งแต่เล็กแล้ว โอ้โหจอดหน้าบ้านนายโพธิพอดีเลยค่ะ โอ้ชอบมากเลยบิ๊กไบค์อ่ะ ผู้บ่าวบิ๊กไบค์มาจากมุกดาหารนะคะมาจอดที่หน้าบ้านลุงนะคะ โอ้โหสุดยอดเลยชอบมาก ชอบมากเลยค่ะผู้บ่าวบิ๊กไบค์นะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สาววินเทจเดินไม่ได้ค่ะอยู่ไกลๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ